เจ็ดนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีเรื่องเล่าเช้านี้ดราม่าอันเนื่องมาจากกรณีของพระชาตรีที่อยู่เซนต์ปีเตอร์เบิร์ก
ค่ะ
รัสเซีย จู่ๆก็โพสต์คลิป อีแพรรี่
ค่ะ
เรียกมันอย่างง้นอย่างนี้ดิสเครดิตทำลายพุทธศาสนา
อีแพรี่เนี่ยตอนมันบวชเนี่ยนะ
แล้วก็กลายเป็นประเด็นที่แพรรี่ก็คืออดีตพระมหาไพวันวรรณบุตรโต้ตอบ
อ่า ตอนมันบวชนี่แพรรี่มันก็ดูเหมือนว่าจะเป็น
ด้วยความโกรธนี่ตาเขียวปัดเลยวันก่อนคงจะจำได้
ได้รู้ว่าการเป็นพระและโดนกูเทศเป็นยังไงนะ
ค่ะ
และนำมาซึ่งเหตุการณ์ลุกลาม
คะ ได้รู้ค่ะว่าการที่มึงเป็นพระและบวชและโดนกูเทศเป็นยังไงนะคะ
ทนายความคนหนึ่งที่ฉะเชิงเทรา ไปร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีกับแพรรี่ข้อหาดูหมิ่นพระชาตรีทั้งที่เจ้าตัวเขามาขอโทษแล้วนะ ขณะเดียวกัน ก็ยังมีประเด็นว่าให้เอาผิดเรื่องดูหมิ่นพระศาสนา ตามพรบสงฆ์ด้วยเนี่ยท่านผู้ชม คงจะจำได้กฎหมายตัวนี้เนี่ยมันถูกหยิบยกขึ้นมาพูดถึงตอนที่เกิดประเด็นระหว่าง คณะของหมอปลาจำได้ใช่ไหม
ค่ะ
กับพระผู้ใหญ่รูปหนึ่งซึ่งถ้ามีการอาพาธคงจะจำก็ได้ไม่ต้องทบทวนซ้ำ ท่านผู้ชม มันลุกลาม พระไม่ใช่พระแพรรี่ ไพรวัน มีการพูดถึงประเด็นเนี่ยพระบางรูปนะ ยักยอกเงินวัดนะ
ใจแต่เรื่องหลักการ
ปรากฏว่า
ดิฉันพูดเรื่องคณะสงฆ์
ในเวลาต่อมา
ดิฉันก็จะพูดหลักการ
ท่านเจ้าคณะตำบลบางเขน
ดิฉันอยากเปิดภาพให้ไอ้ไอ้ทนายมันชื่ออะไรธรรมราชอะไรสักอย่างนะคะดูก็แบบอ้างว่าไปต้องไปสอบ
ซึ่ง พระชาตรีเคยสังกัดอยู่ที่วัดแห่งหนึ่ง ในเขตตำบลบางเขนเนี่ยน้องไว้ในกทมนี่นะ
ค่ะ
ออกมาบอกอ๋อมันมีเรื่องอย่างนั้นจริงๆนะ รวมถึงกรณีเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับยักยอกเงินเนี่ย
อืม
แล้วก็ยังมีประเด็นเรื่องสั่งให้พระในสังกัดตอนที่ขึ้นมารักษาการเจ้าอาวาสนะพระชาตรีเนี่ย
ไปทำร้ายพระในวัดด้วยกัน
นั่น เมื่อวานนี้ ไปอีกขั้นหนึ่ง พระ ที่เป็นเจ้าวาดปัจจุบันของวัดที่พระชาตรีเคยเป็นรักษาการเจ้าอาวาสและเกิดประเด็นเรื่องทำร้ายก็ดี ประเด็นเรื่องกรณียักยอกเงินวัดก็ดี นั่นก็คือเจ้าวาดวัดทุวัดพุทธปัญญารูปปัจจุบันเนี่ยน้องไบร์ท
พระมหาทวีโพธิเมธีค่ะ
อยู่ที่ตำบลบางเขนเมืองนนทบุรีนะ สอบถามกับท่านเนี่ยนะท่านเจ้าวาดปัจจุบันพระมหาเทวีที่น้องไบร์ทบอกท่านบอกอาตมาขอชี้แจงว่าอาตมามารับตำแหน่งเจ้าวาดแห่งนี้ปีหกสิบ
ค่ะ
หลังเกิดเรื่องไปแล้วหนึ่งปีแล้วน้องไบร์ท
ใช่
อาตมามาเป็นเจ้าวาดต่อจากราชการเจ้าวาดรูปก่อน ซึ่งมาทำหน้าที่แทนพระชาตรีนึกออกใช่ไหม เจ้าวาดเดิมเนี่ยอาพาธ พระชาตรีขึ้นมารักษาการ เกิดเรื่อง ก็มีรักษาการเจ้าวาดคนใหม่ขึ้นมา แล้วท่านเจ้าวาดปัจจุบันเนี่ยมารับต่ออีกทีจากรูปนั้น แล้วยังไง
บอกว่าตอนที่ท่านมารับตำแหน่งตอนปี หกสิบ เนี่ยคือเรื่องราวมันสงบไปหมดแล้วแต่ท่านก็เล่าย้อนน่ะนะคะว่าในตอนนั้นเนี่ยทางรักษาการเจ้าคณะของวัดพุทธปัญญาที่มารักษาการต่อจากพระชาตรีเนี่ย
อืม ตรวจพบว่า
ตรวจสอบพบว่าพระชาตรีมีการทุจริตเบิกเงินของวัดไปใช้เนี่ยสี่ล้านบาท
รักษาการเจ้าวาดขณะนั้นก็เข้าแจ้งความดำเนินคดี
กับพระชาตรีนี่แหละ
แล้วก็ชี้แจงกับเจ้าคณะตำบลที่เรานำเสนอไปเมื่อวานนี้เนี่ยน้องไบรท์
จนเรื่องเนี่ยตอนนี้คืออยู่ที่ศาลจังหวัดนนทบุรีนะคะ
ตัว พระคุณเจ้าเนี่ยเพิ่งรับตำแหน่งเจ้าอาวาสคนใหม่ได้ไม่นาน
ก็ต้องเดินทางไปขึ้นศาลในศาลจังหวัดในฐานะที่ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดเพื่อที่จะให้ข้อมูลกับทางศาลแต่อาตมาเนี่ยมารับตำแหน่งหลังจากที่เรื่องมันเกิดไปแล้วก็ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุที่แท้จริงเกี่ยวกับเงินจำนวนนี้
นั่นแหละแล้วก็เราบอกเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ข้อที่หนึ่ง ที่พระชาตรีบอกกับเดลินิวส์ออนไลน์วันก่อนจำได้ใช่ไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
ที่บอกว่าเคลียร์หมดแล้ว
อืม
คืนหมดแล้ว ท่านเจ้าอาวาสปัจจุบันของวัดพุทธปัญญาที่นนทบุรีบอกยังยังอยู่ที่ศาล เอาไปด้วยวันนี้ วันนี้ จะมอบหมายทนายเดินทางไปติดตามคดีที่ศาลนนทบุรีครั้งหนึ่งว่าไปถึงไหนขั้นตอนไหน เพื่อจะตรวจสอบแล้วติดตามเอาปัจจัยกลับคืนมา ปัจจัยคืออะไรเหรอ
เงินสี่ล้านบาท
มารับตำแหน่งเป็นเจ้าวาดหลังจากที่ เรื่องเกิดมาแล้วเป็นปีแล้วอีกคุณโยมต่อจากอีกรูปหนึ่งที่ท่านรักษาการก่อนหนึ่งปีเข้าสู่โหมดปกติตั้งนานแล้วแหละไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้นะในส่วนของเรื่องเงินที่ว่ามีการยักยอกไปนั้นก็ทราบ จากที่เป็นข่าวนั่นแล้วก็มีการแจ้งความดำเนินคดี ซึ่งในส่วนของการแจ้งความดำเนินคดีนั้นตอนอาตมามาเป็นเจ้าวาดใหม่เนี่ยก็ไปขึ้นศาลครั้งหนึ่งอาตมาเนี่ยก็ยังไม่ได้ติดตามต่อซึ่งวันจันทร์นี้เนี่ยทางทนายเนี่ยก็จะไปคัดที่ศาลดูว่าตอนนี้เรื่องมันถึงไหนอยู่ในขั้นตอนไหนแล้วก็จะติดตามมาได้อย่างไรใครที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็จะได้ดำเนินการตามที่เป็นหน้าที่ และก็อำนาจที่จะทำได้ขอเจริญพร
ไหนว่าคืนแล้วล่ะถ้าอย่างนั้นน่ะน้องไบร์ท
อืม
อันนี้ต้องรอนี่หลายท่านจอดจดจอเลยนะ ว่าท่านจะพูดอะไรหรือโพสอะไรหรือไม่ประการใดเราจะเกิดเรื่องซึ่งอย่างที่ผมบอกเมื่อวาน เราก็ไม่รู้นะท่านเป็นพระไง
ค่ะ
ถ้าเป็นมนุษย์เนี่ยป่านนี้เราคงจะคิดว่ายังไง กูไปยุ่งกับเขาทำไมวะเนี่ย แล้วมันก็กลายเป็นเรื่องลุกลามแบบนี้ ท่านผู้ชม ไม่จบแค่นั้น ยังมีประเด็นสืบเนื่องครับ ล่าสุด มันกลายเป็นประเด็นเนื่องมาจากโหนกระแส เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาน้องไทย
ค่ะ
มันลุกลาม คงจะจำได้ แพรรี่ อดีตพระ แต่สึกแล้วชัดเจนและประกาศตัวตนชัดเจน กับพระเอาไม่ใช่กับทนาย
ทนายธรรมราช
ที่ไปร้องทุกข์กล่าวโทษแจ้งความใช่ไหม
ค่ะ
ประเด็นล่าสุด มันเกิดลุกลามไปถึงศิลปินคนหนึ่งเป็นแรปเปอร์หรือยังไงน้องไบร์ทพี่ก็ไม่รู้จักนะ
P ไนน์ ดี ค่ะ
เออ
พี ไนน์ดี
มันยังไง
ชื่อจริงๆก็คือคุณนุ้ยกิตติรวงพึ่งทองนะคะ
จู่ๆแกก็โพสต์ข้อความทาง เฟซบุ๊ก ขออนุญาตนะ อันนี้ผมเอาคำมานะ พระตุ๊ดเพิ่งสึกออกมาแฉวงการพระตลกดี เท่านั้นแหละ
ค่ะ
มีคอมเมนต์เข้ามามากมายน้องไบรท์
ก็มีหนึ่งในคอมเมนต์ที่เขียนบอกว่าคนในรู้ดีสุดไงครับเหมือนฮิปฮอปไงไม่เอาก็ได้รางวัลในวงการแฉใครเรียวไม่เรียว
ขณะที่ P9D ก็เข้ามาตอบกลับว่า
แต่วงการ
อันนี้อ่านระวังนะ
ผมเขาไม่นิยม จุดจุดจุดกันเหมือนพระไงครับ
คือมีอะไรกลางทางทวารหนักนั่นแหละ
อืม
และใช้คำว่าแต่วงการผมเขาไม่นิยมจุดจุดจุดกันเหมือนพระไง นั่นแหละฮะ ทัวร์เข้า และเม้นเนี่ยต้องใช้คำว่าเป็นหมื่นน้องไบรท์
ค่ะ
ในเวลาต่อมา P9D เจอคอมเมนต์ต่อว่าด่าทอผมเข้าใจว่าอย่างนั้นเนี่ยนะ เจ้าตัวโพสต์ขอโทษใช่ไหม
บอกไม่ได้ตั้งใจจะดูถูกเพศที่สามแค่อยากจะปั่นไม่ได้นึกถึงผลกระทบในวงกว้าง
แค่อยากปั่น
คือเขาเขียนบอกว่าไม่มีงานมากดดันไม่มีค่ายมากดดันแต่ผมอยากจะขอโทษทุกคนครับบทเรียนครั้งนี้ผมจะจำเอาไว้และต้องขอโทษทุกท่านด้วยเพื่อนพี่น้องสมัยมัธยมครูอาจารย์รุ่นพี่รุ่นน้องทุกท่านที่เป็นเพศที่สามที่ผมอาจจะใช้คำพูดให้เข้าใจผิดเหมารวม
อืม
อีกทั้งชาวจ๊อกจ๊อกผมไม่ได้ตั้งใจจะดูถูกทั้งกลุ่มผมก็แค่ปั่นกลับไม่ได้นึกถึงผลกระทบในวงกว้างขอให้ทุกคนให้อภัยผมด้วย
แล้วก็เขียนอีก
แค่ได้รู้ว่าอาจารย์ที่มหาลัยผมเห็นข่าวนี้ผมก็รู้สึกผิดมากแล้วครับขออภัยทุกท่านครับผมไม่เคยมีอคติกับเพศที่สามเลยจริงๆครับแต่บังเอิญมันเกี่ยวกับธรรมะผมนึกถึงธรรมชโยและอื่นๆทำเอาไม่พอใจไปหมดขออภัยครับผมจะสื่อสารออกมาให้ชัดเจนกว่านี้มากกว่าโพสต์ลอยๆผมขอโทษครับ
อืม แล้วก็ยังมีอีกนะ
ผมขอร้องว่าคนอื่นไม่เกี่ยวนะครับผมขอรับผิดคนเดียวเลยครับน้องผมก็มีความคิดของเขาคนเราคิดต่างกันได้ครับผมเชื่อว่าบางคนก็ไม่เปลี่ยนความคิดแต่ผมขอโทษจริงๆครับที่นำเรื่องนี้ไม่ได้เจตนาครับ
นะฮะก็กลายเป็นคือประเด็นของ P9D ผมก็ได้ทราบจากทางด้านของ การสรุปดราม่าออกมาว่าน่าสนใจนะเขามีประเด็นดราม่ากับหลายคู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ต้องใช้คำว่าอย่างนั้นเราไม่ทบทวนซ้ำแหละแต่ ประเด็นก็คือถ้าเราพูดถึงเรื่องหมิ่นเนี่ยน้องไบรท์พรบสงฆ์เนี่ย ดูคำตอบเนี่ยไอ้ที่บอกว่าปั่น แต่วงการผมเขาไม่นิยม วงเล็บ ผมลบนะคือไม่ได้พูดชัด วงการผมเขาไม่นิยม มีเพศสัมพันธ์ทางทวารหนักกันผมแปลให้ เหมือนพระไง นี่ มันเป็นคำกว้างนะน้องไบรท์
อืม
แล้วมันดูอันตรายอยู่เหมือนกันนะ
ค่ะ
วงการผมเขาไม่นิยม จุดจุดจุดวงเล็บมีเพศสัมพันธ์ทางทวารหนักเหมือนพระไง นี่คงจะเป็นประเด็นหรือไม่ประการใดช่วงหน้ากลับมาว่ากันต่อครู่เดียวฮะ